สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ FC ของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่5มีนาคมพุทธศักราช2564ครับ อนันต์ออนทัวร์เดินทางมาเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มครับพาพ่อแม่เอ่ยน้องมาเบิ่งเอางัวนะครับเนาะมาเบิ่งงัวเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มครับมื้อนี้ เพิ่นสิมีงัวให้เฮางาม บ่ราคาจังไดเนาะครับกลับมาเบิ่งเอาพร้อมกันนะครับเนาะครับคันอยากได้งัวเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มก็โทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะนี่ครับนี่097-135-5872อีกเบอร์หนึ่งนะครับเนาะ 087-236-0282 ครับอยู่นี่รับประกันงัวให้สุดโตนะครับรับแลกเปลี่ยนงัวผู้ใดมีงัวแม่อยากได้งัวผูมีงัวผูอยากได้งัวแม่
แลกเปลี่ยนกันได้ทุกอย่างครับ
กะมาได้แลกเปลี่ยนกันทุกอย่างอันนี้ครับเป็นลุงเพชรนี่ครับลุงเพชรนะครับเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับไอ้ลุงเพชรมื้อนี้มีงัวจักตัวครับสีจำหน่าย
มีงัวไม่เรียก30 ตัวครับ
30ตัวมื้อนี้
บ่28กับ30ประจำบ่ได้
<laughs> มันหลายลืม
มันหลาย
ไอ้ลุงเพชรคือว่าอยากประกาศหาสร้าง
ครับ ผู้ใดมีทางรับเหมา ฟาร์มงัวตอนนี้กำลังต้องการอยู่ครับ
อ๋อครับพี่น้องท่านใดเนาะที่เบิ่งคลิปผมอยู่ถ้ามีลูกหลานเป็นช่าง
ครับ
หรือมีพี่น้องเป็นช่างนะครับหรือท่านใดเป็นช่างเองก็ เพชรน้ำหนึ่งฟาร์มครับ เพิ่นสิจ้างเฮ็ดฟาร์ม พี่น้องก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เนาะครับเนาะ เพิ่นสิขยายฟาร์มใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับเอาครับวันนี้ไปเบิ่งงัวกันครับถ้าฟาร์มเพชรน้ำหนึ่งฟาร์มนี่ก็ตั้งอยู่ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเส้นทางก็ออกจากวาปีไปทางละเอ็ดประมาณโลนึงนี่นะครับเนาะ ผ่านมาตะละเอ็ดกะก่อนที่เขาวาปีนะครับฟาร์มนี้เพิ่นก็มีทั้งฟางครับมีอาหารสัตว์พร้อมนะครับเนาะ
ครับ
มีฟางอัดก้อน
ฟางก้อน4 ก้อนร้อย
4 ก้อนร้อยบัดนี้ข้าวโพดบด
ครับ บด สอบละ55 บาท
สอบละ55 บาท
แล้วก็มีหัวอาหารเป็นตัวแทนจำหน่ายหัวอาหารเดี๋ยวจะไปเบิ่งยี่ห้อมึงจะมากกว่าก็จำบ่ได้
พี่น้อง เป็นตัวแทนจำหน่ายหัวอาหารพร้อม
ครับผมสอบละ 280
อ๋อครับ สอบละ280
ครับตัวนี้ทายผู้เอาปั๊บเลย
อ่ะ ตัวนี้เอาไปแล้วเนาะบ่ลงเนาะลงเนาะ
บ่ลง
เอาบ่ลงครับตัวนี้บ่ลงเพราะมันเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว ครับ
ครับนี่บรรยากาศเช้านี่ครับนี่ ตลาดนัดเคลื่อนตลาดนัดจอมๆนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
คนมาเบิ่งกันนี่หลายครับแต่ละมือนะครับนี่ ครับยางเทิงสื่อเทิงนี่ครับ แม่นี่ก็เพิ่นก็สิจองเอาอยู่แล้วครับนี่เพราะว่าแม่นี่แม่ม่านนี่ครับนี่แม่ม่านทับ520ไว้นี่
เบิ่งบัดนึงเด้อ
นี่ครับ
อย่าว่ากันข่อยทายอย่างเดียวก็ได้
พฤษภาออกครับแม่นี่นี่เพิ่นกำลังจองกันอยู่นะครับเนาะ นี่ครับฟาร์มเพชรหนึ่งหัวเขามาหลายครับ พี่น้องอยากได้ผ่านไปผ่านมาก็มาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับพึ่งรถง่วงรถกระเจ้าสิมาเบิ่งง่วมาขึ้นง่ว
แถวนั้นมีแต่รถมาเบิ่งงวดที่พี่น้องนี่มาซื้อ ผมถ่าทายอยู่นี่จนหอดสวยเนาะครับเนาะ <laughs> สัวชีวิตคน เอาเบิ่งตัวแรกแล้วเนาะลุงเพชรเนาะ
ครับ
ตัวนี้อันราคาเท่าไหร่ลุง
ตัวนี้ราคา78,000ครับ
ตัวนี้78,000เป็นงัวบรามันติดหินดูมาเนาะ
ครับ
งัวพี่น้องมักแม่จังสี่ได้ไปกะ ไปได้ทั้งสองทางแล้วนะครับติดเครื่องให้นะครับตัวนี้บ่สิเป็นหูบ่เป็นตาบ่เป็นหลังครับนี่ครับหลังนี่ยาวอาลาเลยครับหลัง
ครับ ท้อง 6 เดือนนะครับเด้อ
งัวแม่นี่ท้อง6 เดือน
ท้องแรกงัวสาวทับกุดตัน
เป็นงัวสาวท้องแรกทับฮุดตันไว้ โอ้ครับหางเบียงแล้วจักเดือนแล้วก็ลุงเนี่ยพานนะ
6 เดือนที่เขา7 เดือน
6สิเข้า7แบบโอ้ยรอกินน่องเลยเนาะครับเนาะ แม่นี่สูงเท่าไหร่ลุง
สูง155บวกลบพุทธิร้อย
สูง 155บวกลบพี่น้องแม่นี่ไปได้สองทางครับมักหูใส่หูมักบามันใส่บามันเนาะครับเนาะสีก็ พื้นแบบนี้นะครับนี่ทอดดำๆแก้มแดงๆนะครับเนาะนี่ครับสีแบบนี้ราคานี่พี่น้องจะได้ทักเอานะครับเนาะงัวแม่ม่าน ตัวต่อมา ตัวนี้ จักบาทครับเนี่ยราคา
ตัวนี้เปิดไว้52,000ท้อง6 เดือน
ตัวนี้เปิดไว้52,000ทอง6 เดือน
ครับทับเจมบอล
ทับเกมบอลไว้
ครับบ่มีตำหนิบ่มีหยัง
บ่มีตำหนิบ่มีหยัง
6 เดือนทั่ว
รับประกัน
ครับ
สูงเท่าไหร่นะลุงตัวนี้
สูง150บวกลบครับ
ความสูง150บวกลบนะครับแม่นี่ สีกับสีเม็ดเขานะครับกกหางไงครับแม่นี่กกหางไงสีเม็ดเขาแข้งขาหน้าเล็บโอเคใส่ได้นะครับเนาะราคานี่พี่น้องอยากได้ทักเอานะครับเนาะ ครับแม่ม่านด้วยครับนี่อันนี้ก็แม่ม่านอีกตัวหนึงนะครับเนาะซื้องัวม่านนี่สบายใจคือบ่ได้ไปทับเอาอีกเนาะครับเนาะทับไว้ให้เรียบร้อยประกันทองพร้อมเรียบร้อยนะครับเนาะ เบิ่งแม่ต่อไปเลยนะครับ เบิ่งแม่ต่อมาแม่นี่ออกสีแดงมาอีกหน่อยนึง
ครับ
ลำโตหนาครับแม่นี่อ่างเลิกครับแม่นี่ลำโตหนากำลังโชว์
อันนี้ท้อง3 เดือน
แม่นี่ก็หูคลิปดำครับหน้าขาดำ แม่นี่ท้อง3 เดือน
ครับ
ท้องที่ไหนมันเนาะครับนี่
ท้องที่สองครับ
ตัวนี้ท้องที่สองความสูง150
สูง150บวกลบครับ
มี50บวกลบนะครับนี่ความสูงอยู่150บวกลบ แม่นี่เบิ้งสีสันเบิ้งลำตัวแล้วก็หนาครับ หลังนี่เป๊ะเอเลียดเลยครับนี่
จำไว้บ่ได้วันทับตัวไหนผู้มาถามผมว่าอะไรกันมันหลายต่อหลาย
ตัวนี้จะคอยโทษถามมาไหมเนาะ
ครับผม
อยากได้คอยโทษถามมาว่า
มันทับตัวไหนนะ
พอในท้องนี่มันพอใดเนาะครับเนาะเอาเบิ้งดากไว้ความกกหางแบบไงเลยครับนี่ กกหางเปเลียเสียดเลยครับเปเลียเสียบโอ้เอาครับอยากได้ทักมาครับแม่นี่ครับ งัวม่านอีกตัวหนึ่ง อ่ะครับนี่ เบิ่งแม่ต่อมาแม่นี่เป็นจังไงล่ะครับนี่
แม่นี่ก็ท้อง6 เดือนครับ
แม่นี่ท้องหกน้ำย่อยๆน้ำมันย่อยเลยครับ
ครับ น้ำน้อยครับน้ำน้อย6 เดือนนี่7 เดือนแล้วครับ
สี่เข่า7 เดือน
ครับผม
ก็ถือว่าอีกบ่ดน รุ่นกันเลยครับรุ่นกันเลย ทับโค้มบ้านเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ครับเยี่ยมบอลกันครับ
ตัวนี้ก็ทับเจียมบอลไว้สูง140บ่ครับ
ตัวนี้สูง147ครับ
ตัวนี้สูง 147ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ตัวนี้เปิดได้62,000ไอ้52,000กันครับ
ตัวนี้ห้องไว้52,000นะครับเนาะ
ครับ
ท้องเกมบอลลูกที่สองครับในท้องนี่
ไอ้ลูกตัวแรกครับลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกในท้องครับตัวนี้ลูกตัวแรกในท้องครับ ตัวนี้ใกล้คลอดแล้วได้พี่น้องนี่
ครับ
ซื้อไปก็รอเลยครับรอเลยรอ รุ่นเลยนะครับนมดีครับนมดี นี่ครับเล็บใช้ได้ ใบหนาเพิ่นนี่ครับหนาใหญ่
ครับต่อรองได้นะครับต่อรองได้ทุกตัว
ราคาว่ามานี่1 2 3 4ตัวนี้ม่านหมดทุกตัว
ครับต่อรองได้ทุกตัว
ราคาห้องไว้อยู่นี่ราคาคือพี่น้องต่อได้นะครับเนาะ เอาเบิ่งต่อมาครับแม่นี่สีเม็ดเขา
ครับ
เป็นงัว ทับโต
ครับ
ไว้แต่ว่าบ้านนี่หัวติดบ่ติดเนาะ
ครับครับดาพานรอบหนึ่งเหรอ
ผ่านหนึ่งรอบทับอยู่นี่เล่นบ่
ครับทับอยู่นี่เลยครับ
ตัวนี้ทับโค้มโตไว้เลยครับตัวนี้ทับอยู่นี่แล้วครับนี่แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
49,000ครับ
แม่นี่ห้องไว้อยู่49,000
ความสูง150บวกลบครับ
ความสูง150บวกลบเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งลำตัวได้พี่น้องนี่ครับ เบิ้งหลอกเบิ้งเล็บครับเบิ้งหนอกเบิ้งนมโอเคครับหนากว้างครับหนากว้างหนาใหญ่ดี สีเม็ดเข่าราคานี่ทับไว้พันหนึ่งรอบเนาะครับแม่นี่ทับอยู่นี่เลยเนาะครับเนาะนี่
ครับอยู่ก็มี
ทับอยู่กับนี่เลยแต่ว่าทับโค้มตัวไว้เนาะครับเนาะ
ครับผมได้ลูกตัวหนึ่งเหรอเด้อ
ลูกตัวที่สองต่อไปเนาะอันบ่ ตัวที่สองนี่ ในท้องนี่คือตัวที่สองแล้วครับเนาะพี่น้องก็จะค่อยซื้อไปรุ่นเอาครับ ว่าสิได้เป็นมันสิติดบอนะครับเนาะ เอามาเบิ่งแม่ต่อมาครับแม่นี่ติด เครื่องไห้
นี่งัวสาวครับ
เป็นงัวสาว
หาปึกเลย
ลำตัวหนา ท่านพร้อม
สูง 150บวกลบครับ
สูง150บวกลบ
ครับผม
มันท่านเป็นสัตว์เทียบไปครับนี่
ยั่งนี่ครับยั่งงัวก็ได้18 เดือนนึง
โอ้งัวได้18 เดือน
ครับ
ยังไม่ได้เป็นสัตว์นะครับเป็นงัวน้อยอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับผม
เป็นงัวน้อยครับแต่ว่าหูนี่
ดาวใหญ่เร็วครับสูง150บวกลบ
แม่เพิ่นสิกระทบมาเนาะแม่นี่เนาะอันนี้แม่นี่กระทบมาเลยครับแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ
สูง150บวกลบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
49,000ครับ
แม่นี่เปิดไว้อยู่49,000นะพี่น้องเนาะ
ครับอันนี้นมมันอยากมีติงน้อยหนึ่งนะครับเนี่ย
นี่ 49,000นมทางไหนเป็นติง
นมมันอยากมีติงนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นปัญหาการเลี้ยงลูกหรอกครับ
โอ้นมติงเสือ ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
มี มีอย่างเขาก็จะบอกตรงๆนะครับเด้อ
หนานุ่นโจโก้ครับมัน
ครับ
เพราะว่ามันกาสิติดฮินดูมาเนาะ
ครับ
แม่นี่ก็ทบฮินดูมาครับนี่หนานุ่นโจโก้เลยครับนี่ โค้งสางไงครับขาไง เบิ่งมาแม่ต่อมาเลยครับนี่ แม่นี่ไทยไงครับเป็นไทยไงให้กลางวันเท่าครับบ้านนี่ ลำโตดีหนังหนา หัวไทยหนังหนาดิครับนี่
ครับถึงว่าไทยไงครับ
หัวไทยไง
ทับเลยทับอยู่กับนี่ทับอีกเดือนนึงแล้ว
อันนี้ก็ทับอยู่กับนี่
ครับ
<coughs> ทับไปเดือนหนึงแล้ว
สูง145บวกลบ
สูง145บวกลบ
ครับ
ราคาอยู่จักบาทครับนี่
39,000ครับ
แม่นี่ก็เปิดไปอยู่39,000 นะครับนี่
ครับต่อรองได้ครับต่อรองได้
39,000ก็ห้องไว้เนาะซองไม้ให้ห้องไว้ให้พี่น้องเขาต่อเอาครับนี่39,000ทับอยู่นี่ครับลูกได้ไหมล่ะครับต่อไปนี่
ตัวลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแล้วครับตัวพี่น้อง สีได้เนาะครับเนาะตัวที่สอง ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหน้าเบิ้งหลังครับเบิ้งดอกเบิ้งเล็บเนาะครับเนาะ ครับเบิ้งตัวต่อไปเลยครับ เมืองแม่นี่สูงครับจะไม่นี่ไหม
สูงแม่สาวครับสูง150บวกลบครับ
แม่นี่มี150บวกลบ
ครับผม
เป็นงัวแม่สาว
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อไปทับเอา
โอ้ขึ้นรอบนึงแล้วบ่
นั่นขึ้นแล้วครับ
เข้าแดงยางงามเลยครับนี่
ครับ
นี่ครับ งัวแม่สาวยังมันผ่านการมีลูกจะเคลียร์นะครับเนาะนี่พี่น้องมักพอได้ใส่เอาครับโค้งสางเงา เบิ่งช่วงหางคนนะครับเนาะเครื่องอมคนนะโอ้กกหางไงครับตัวนี้ โอ้เบิ่งบาดยางงามครับมันนี่บาดยางงามนมดี น้ำใต้น้ำล่างคือแค่ใส่ได้เลยครับ แม่นี่เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
47,000ครับ
ตัวนี้เพิ่นเปิดอยู่47,000นี่ครับ47,000งัวแม่สาวโค้งสางเงาครับโค้งสางเงาใหญ่ครับนี่โอ้นี่พูดนะครับ เล็บบีขาใหญ่ครับ พี่น้องอยากได้พอได้ค่อยใส่เอาเนาะครับเนาะนี่ อยากได้ทักมาครับราคาห้องมาซื้อนะครับเนาะเบิ่งตัวต่อไปเนาะครับเนาะ เบิ่งแม่ต่อมานะครับเนาะนี่แม่นี่สีปากตาลสุกพื้นแดงนะครับเนาะ
สีประกันทุกครับ พื้นแดง
งัวตัวนี้พื้นแดงครับอันนี้แม่ม่านครับตัวนี้ม่านครับ ท้องกับ520นะครับเนาะ ถ้าญาติในท้องเพิ่น520ครับนี่แม่นี่ครับนี่ มือทับเพิ่นกับวันที่12สิงหาครับมือคลอดกับเดือนพฤษภาเดือนหน้าครับหลังสงกรานต์กินน่องเลยครับแม่นี่520ครับแม่นี่ เดือนหน้าครับเป็นงัวดูกหมูนะครับเนาะเนื้อหลาย ส่งพุ่มๆส่งนี่พี่น้องมันเข้ามาครับ นี่ครับ กกหางหางเบี้ยงนะครับนี่หางเบี้ยงแล้ว หางเบี้ยงแล้วครับนี่หางเบี้ยงออกแล้ว นมดีนมดีครับลูกตัวที่ สองในท้องนะครับนี่ลูกตัวที่สองในท้อง ราคาเท่าไหร่ลุง
47,000ครับต่อรองได้
ราคาทองไว้47,000เนาะ47,000งัวทองครับลูกของ520ในทองครับต่อรองได้ แม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
แม่นี่ก็สูงอยู่มัน136เลยนะครับ
ประมาณ36 37เนาะครับเนาะ
136 37
นี่ครับแม่นี่สูงประมาณนี้นะครับเนาะ อยากได้ทักครับ แม่นี่หนารุ่นก็มูนะครับลูก520ใกล้คลอดแล้ว รอกินน้องครับนี่รอถับเบิ้งเลยครับ520ถึงงามมาสำสีออกงามปานใดนะครับนี่ แม่ต่อมาครับสี มุมๆเท่าๆดำๆนี่แหละครับแกมกันสามสีอยู่นี่ นมห้อยแยกลูกออกไปไหมตัวนี้เนาะ นี่ครับห้อยแยกลูกออกไปครับนี่ แม่นี่งัวทองสร้างครับ อ่างเลิก งัวทองสร้างกินหญ้าดีเลี้ยงง่าย ช่วงหางหางงามครับตัวหางงามฝ้อยหางนี่หอดดินมับเลยครับเนี่ยหอดเล็บหน่อยเลยฝ้อยหางนะครับเนาะ สูง140ไปเนาะครับนี่
ตัวนี้ครับ
สูงถึง
140บวกลบครับ
มี140บวกลบเนาะ
ครับผม
ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
45,000ครับ
แม่นี่เพิ่นห้องมาอยู่45,000ท้องว่างบ่ครับนี่
ไอ้ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างท้องว่าง
ครับ
ห้อยแยกลูกออกไปเนาะ
ครับ
ก็
คือตัวนี้คือเจ้าของเพิ่นบอกว่าทับแล้วทานแล้วท้องแล้วแต่เขาบ่ได้ตรวจท้อง
บ้านเดือดตัวท้องเลยว่าท้องว่าง
เขาก็เลยบอกว่าท้องว่าง
ครับเจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับแล้วล่ะว่าซั่น
ทับแล้วทานแล้ว
ผ่านแล้ว
แต่เขาบ่ได้ตรวจท้องก็เลยขายเป็นราคาว่าท้องว่าง
แต่ว่าอยู่นี่ขั้นบ่ตรวจท้องก็คือว่าบ่รับประกันเนาะ
ครับ
ขั้นตรวจท้องว่าผ่านจึงค่อยรับประกันเนาะครับเนาะ แม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับเปิดไว้
45,000ครับ
45,000พี่น้อง45,000ช่วงนี้สีนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
มักทักมาเบิ่งครับนี่ 45,000 ต่อได้ครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
คล้ายๆจังสีอยากท้องอย่างเงี้ยเนาะ มันท้องไงครับ นี่
น่าจะท้องอยู่ดอกเพราะมันหวังแล้ว
ครับ พูดอะ เอ็นเถียบเทียงครับทอนสร้างครับเอาอยากได้ทักมาครับทรงนี้สีนี่ แม่ต่อมานะพี่น้องเนาะ แม่นี่ก็อ่างดีขึ้นกันครับนี่ แม่นี่ก็อ่างดีลำตัวสวยครับนี่ผิวดีหนังหนา น้ำ ผมนะเงาอาลาดเลยครับน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นดีกกหางไงครับ ฝ้อยหางงามบ่นี่ครับแม่นี่หอดดินครับนี่ แม่นี่ฝ้อยหางกายน่องนะครับกายเล็บน้อยนะครับนี่ กายเล็บน้อยหอดดินกักแม่นี่ท้องว่างบ่ครับเนี่ย
แม่นี่ท้องว่างครับ
แม่นี่ท้องว่าง พี่น้องจะได้ไปทับเอาเนาะ
ไปทับเอาครับท้องว่างขึ้นเด้อครับ
กะสิลูก ต่อไปมันสิลูกสามบ่ครับเนี่ย
ตัวก็ไปตัวที่สามครับ
ลูกต่อไปตัวที่สามมันเด้อครับเนี่ย
เมืองหางในปันไอ้ไม่กวด
หางฝ้อยหางงามครับตัวนี้ฝ้อยหางงาม เป็นงัวทองอ่างดีอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับอ่างอีกตัวหนึ่ง ราคาเท่าไหร่ก็ครับ
45,000ครับต่อรองได้
45,000ราคา45,000ห้องไว้เนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สูงนี่140บวกลบครับ
มี40บวกลบ
ครับ
2-3 เส้นไปนี่นะครับ
ครับผม
เอาครับเบิ้งเพศผูน้ำครับมันมีตรงงัวแม่นะครับ
อันนี้แม่ครับแม่สาวนี่
บ่มีตรงงัวแม่ บ่มีตรงงัวทองนะครับเนี่ย อันนี้โอ้มันแม่สาวตัวนี้
แม่สาวครับ
โอ้ยหนามันงามผมเลยว่ามันเพศผู้
ลูกที่ไหวครับนี่
หนามันงามครับ ลำตัวมันดีว่ามันเพศผู้แล้วมันตั้งไกลนะครับเนี่ย
ครับหนาปึกเลย
ไม่นี่ลูกซีไว้
ครับ
ติดโบสให้ด้วยครับไม่นี่พุ่นอ่ะพกหางไงครับพกหางบันหางแขนครับเนาะ
ครับ สูง 137 ครับ
เครื่อง ให้เรียบร้อยสูง137
ครับราคา46,000ครับ
ราคา46,000
ต่อรองได้ครับ
อายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้เขาได้13 เดือนครับ
13 เดือน
ครับ
เบบีนะครับนี่เอาเล็บสวยครับ เล็บสวยเล็บสวย น้ำช่วงล่างมาหนาครับมาหนามาดีแม่นี่เนาะ นี่ครับ ลูก CY096 นะครับเนาะ
ครับ
ครับ ผักกวาง
งูครับ
โอ้คุณดีเลยเนี่ย โอ้คุณดีครับมองมากคือมองมันคุณนี่นะครับ
นะครับ
นี่ โอ้โครงสร้างดีบอดีดีแม่นี่เนาะ
ครับ
ครับบอดีดีโครงสร้างดีครับนี่เดี๋ยวนะ เอามาเบิ่งแม่อีกแม่หนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งมีอันนี้ไทยครับป่ะเนี่ย
วัวไทยไงครับ
วัวไทยโอ้ผิวดีแต่ตัวนี้เนาะ
ดูดี
103 ไทยล่วงเนี่ย
เออขึ้นเลยนะขึ้นแล้วไปทับได้เลย
โอ้ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้วน้ำนะ
โอ้นี่น้ำไปใส่เนาะ
หายย่อยๆอยู่นะ ครับผม
เอาหัวแม่นี่ขึ้นครับพร้อมทับ
ว่าได้ลูกแล้วตัวหนึ่งนะ
พาลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
ครับผม
ตัวพี่น้องสีเอานี่คือตัวที่สอง
ครับก้มสูง138
ความสูง138
ราคา35,000ห้องไว้ครับ
ราคาห้องไว้ 35,000นี่ครับวัวไทยบ้านเฮาครับ35,000กีบ
ครับ ติดโบสบ่ได้เลย
เล็บจีติดดำด้วยครับเนาะคลิปหูดำ เครื่องดำ หน้าขาดำ โอ้อย่างนี้ครับทับมือแรงเลยเนาะ
ครับขึ้นแห้ง
พอดีเลยครับเนี่ย
ขึ้น
มาเอาครับมาเอาเสานี่
เชือกขาดแล้ว
มือแรงทับเลยครับเนี่ย ท่านอยู่หรอกเนาะ
ครับ
ท่านอยู่ครับมือแรงเนี่ย โอ้ครับกำลังขึ้นเห็นเลยครับนี่ขึ้นเห็นเลย อ่ะครับแม่ลูกเนี่ยเพิ่นนี่ คุ้มกินนมแม่อยู่บัดนี้ครับเนี่ย แม่เล่บ่ครับเนี่ย
แม่เล่ลูกว่ามั่นมาเนี่ย
ลูกบ้ามัน
ครับ
อันนี้แม่เล่ลูกแม่เล่ลูกบ้ามันแต่ว่าลูกใหญ่เลยครับลูกสีแดงยิ่งครึ่งนี่นี่
ลูกสูงร้อยประมาณ30
ลูกสูง130
แม่37
แม่137
ลูกง่วงลูกแรกแล้วนี่ตัวที่สองตัวต่อไปตัวที่สามไอ้
ตัวไปตัวที่สาม
ตัวต่อไปตัวที่สาม
พี่น้องที่ทับเอานี่ตัวที่สามเนาะ
ครับ
เอาครับราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้58,000ครับ
58,000นะครับ 58,000แม่ลูกนี่ครับนี่
ครับ ครับแยกแม่แยกลูกก็ได้นะครับนะ
คันต้องการอยากแยกก็แยกให้เนาะ
ครับลูกมันเป็นบามัน
นี่ครับ ต้องการอยากแยกเพื่อนก็สิแยกให้ครับเอาเบิ้งเรียบดีครับดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ ลูกคุ้มกินนมเซยนะครับนี่ <laughs>
แม่มันขึ้นเลยเด้อไปทับเอาเด้อ
โอ้ขึ้นแล้วรอบนึงบ่ ลูกตัวเมียครับยอดหลาดครับนะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง
ลูกออกบามันเลยละ
ตัวต่อไปไปทับเอาครับมักตัวไหนนี่ครับแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ราคา58,000ครับต่อรอง
58,000แม่ลูกครับ
ราคาสุดพิเศษ
โอ้มีพันเลือดลอยมีครับมีเลือดลอยมากมันนี่ครับเนาะ แม่ลูก เท่าไหร่ครับราคานี่
25,000ครับ
25,000เลยสองตัว
แต่สองตัว
พี่น้องนี่ครับ
ตัวสามในท้องตัวสามบนวามันเลยแต่ว่าได้ตรวจว่าราคานี่บ่ตรวจไหน
บ่ตรวจให้เนาะ ท้องแล้วพะนะพะนะท้องแล้วพะนะแต่หันพันในตรวจเลยบ่รับประกันเนาะ25,000ครับสองตัวเลยครับเนี่ย
ครับสองตัว
<laughs> เลือดลอยงัวไทยครับไทยแท้เลยนะครับเนี่ย
ไทยแท้เนี่ย
อันนี้คือไทยกระโดนเนาะอันนี้ครับไทยกระโดนเอาครับมีราคาสำนีให้พี่น้องพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
ราคาสบายสบายนะครับนี่ งัวทรงไทยบ้านเฮาผู้มักจังซี่ก็มีนะครับเนาะเอามักตัวนี้ทักมาครับ เอาเบิ่งตัวต่อมาครับแม่นี่ลูกเพศผู้
ครับ ครับ
นี่ครับนี่โอ้นมดีครับแม่นี่ มันส่งสิหายจังหน่อยได้แม่นี่ครับนี่
มันสิให้จังน้อยครับเฮาก็มา
มันหัวตะมา
ครับ
ส่งหายจังหน่อย
อยู่เฉย
<laughs> ครับมันก็ตื่นคนเนาะ
มันด้วย
คนมาหลาย
ครับคืน
คนมาหลายก็ตื่นนะครับนี่ ลูกอะไรลูกบังคับไป แต่ว่าประเภทได้เครื่องดีนะแม่นี่เนาะ
เครื่องดีครับ
เครื่องดีเครื่องก็ติดดำให้ย่างดีเลยครับเนี่ย ตีลูกขึ้นนะครับเนี่ย
ครับ
ลูกมันจะเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกมันก็ได้4 เดือนเนี่ยครับ
โอ้ลูกมันได้4 เดือนก็สิพร้อมทับเป็นนี่เนาะ
ครับ ครับผม
ลงหน้านี่ขึ้นแท้ผมว่า
ครับ
ความสูงแม่140เท่าไหร่ครับ
ความสูงของแม่มัน145บวกลบครับ
145บวกลบลูกตัวต่อไป
ลูก 130บวกลบลูกตัวแรกครับ
ตัวนี้ลูกตัวแรกเนาะ
ครับไอ้มีตำหนิข้อมันจะสอยน้อยนึงนะครับเนี่ยเป็นว่าจะกำเนิด
โอ้นั่นปะโอ้นั่นน่ะ โอ้นั่นต้องสังเกตนะครับนั่นข้อมันแหวกขึ้นไปเนาะ
ครับ แวกน้อยนึงตรงต่างข้อมันเด้อ
มันบ่ยาวไปเนาะมันบ่ยาวมันแหวกขึ้นหมองนึงครับ
ก็เป็นวัดกำเนิดมัน
อันนี้คือหมองตำนี้เพิ่นเนาะ
แต่ว่าติดโบสถ์เบิดเลย
เครื่องมาดำมาเต็มเลยเนาะเครื่องเนาะ
ครับ
อันโคมแม่ลูกนี่ แยกบ่เนาะครับนี่
บ่ได้แยกครับนี่บ่ได้แยกครับ
บ่แยกบ่แยกครับพี่น้องบ่แยก
ครับ
จักบาทครับโคมนี่
65,000ครับ ครับ
65,000มันลูกน้อยอยู่มันแยกเนาะ
ครับ
ม่านซะก่อนค่อยสิแยกเนาะ
ครับผม
พี่น้องได้ไปกับไปทับเอาพอใดก็มักก็ใส่เลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
มองมาใหม่ครับมันสิโหบสิเทือน
<coughs> ยังตื่นอยู่ครับยังตื่นอยู่
ระแวงอยู่นะครับมันเครียดอยู่ครับเพื่อนง่วงมันเครียดนะครับเนาะ
เขาก็มาฮอดบางเต้านี่ครับ
มาหอดมื้อเช้าครับนี่เดินทางมาถึงมื้อเช้านี่
ครับ ครับ
ขันเอาไปได้บับได้จับได้บายมันก็สิให้แน่ขึ้นเนาะ
ครับผม
ครับจะได้ทักมาแม่นี่นะครับเนาะ
ครับ
ไปไกลบ่ได้เนาะครับ
ครับ
มาเบิ่งอีกชุดนี้ครับ ชุดนี้ให้3ตัวเลย
ครับผมนี่ลูกตัวกกมันนี่ลูกตัวสองมัน
ลูกตัวแรก
ตัวสามเขาขึ้นแล้วไปทับเอาแน่นอนเล่น
ลูกตัวที่สอง
งอปีละลูก
ตัวต่อไปนี่ไปทับเอา
ครับ
โอ้ บอกเลขความตัวนี้ไหม
ครับ
19กับ27บ่ใช่นะ ไม่เขียนเลขเลยพร้อม
สามตัวปีละลูกลูกแน่นอน
3 ตัวครับเนี่ย เป็นลูกตัวนี้เนี่ย
นี่ลูกตัวแรกลูกตัวสองตัวสามทับอีกลูกเขาก็ได้เดือนกว่าทับอีกแล้ว
ลูกกก ตัวที่สอง ตัวที่สามทับเอาพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นนี่ให้ลูกที่นี่ครับ
ครับ
ประเภทที่ว่างวดไทยไงครับมันเท่าเนาะ
ครับ
ให้ลูกที่ครับบัดเนี่ย ปีละโตเห็นลูกเห็นเต้าพร้อมครับเห็นลูกทั้งสองตัวเลยบัด
ครับ นี่เห็นลูกละสองตัวตัวสามทับ
ตัวสามทับเอา
เนี่ยลูกตัวสองมันก็ได้เดือนก็กลัวที่2
อัน
เดือนแม่ขึ้นอีกแล้ว
ลูกตัวแม่หมดเลยบ่ครับนี่
ตัวแม่วัดเลย
แม่ครับแม่นี่ลูกตัวแม่หมดเลยครับนี่
ครับ
ตัวต่อไปอาจสิแม่อีกก็ได้เนาะ
ครับ
ครับเพิ่นนี่ให้ตัวแม่ได้ครับนี่ลูก
แม่มันสูง147ครับ
แม่สูง147
ครับ
ลูกน้อยจักเดือนครับลูกน้อยมันน่ะ
ลูกน้องได้2 เดือนกับแม่ทับแล้วครับ
2เดือนตัวนี้เดียว6 เดือน
ตัวนี้ได้ปี2 เดือน
ปี2 เดือน
ครับอันนั้นได้2 เดือน
ก็ชนปี
ต้นปี
ชนปีชนปีนะครับราคาเท่าไหร่ครับสามแม่ลูกเนี่ย
70,000ครับสามตัวนี่
70,000 แม่ลูก30,000เอ้ย70,000ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวตะลูกมันก็ได้แล้วเดี๋ยวตัวเวก็โทรมาคุยกัน
แยกแต่ตัวนี้ก็ให้กัน
ครับ
ก็แยกให้เนาะ
ครับ
นี่ครับนี่ทักมาเลยครับแม่นี่
ครับ
สามลูกสองตัวแม่ตัวแม่เหมือนนะครับเนาะ
ครับตัวตกตัวละ20,000 กว่าบาทหนึ่ง
เบิ้งตัวต่อไปครับ
ครับผม
เอามาเบิ้งงัวแม่นี่เป็นแม่สุดท้ายของมือนี้นะครับ
ครับ
เป็นงัวดูกหมูนะครับนี่เนาะ
ครับเป็นง้อดูกหมู
ขาน้อยเนื้อหลาย แม่สาวป่ะครับตัวนี้
แม่สาวครับทับได้เดือนหนึ่งเลย
แม่สาวทับได้เดือนหนึงแต่ว่าบ่รับประกันท้องดอกเพราะว่าบ่ทันได้ตรวจเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ครับทับแล้วครับทับแล้วทับแล้ว
เดือนหนึ่งตัวบนไหน
ทับผ่านแล้วเหรอครับนี่เดือนหนึงแต่ว่า ติดบ่ติดพันหูเนาะครับเนาะนี่ครับ
ครับ
สูง103เท่าไหร่เนาะครับนี่
ที่สูง137ครับ
สูง137โอ้เป็นนี่สีดีหางไงนะครับแม่นี่
ครับ
ติดดำให้เต็มเลยครับแม่นี่บ่จะเป็นหูเป็นขานะครับเนาะ นี่ครับนี่โอ้เนื้อดีหนังดีครับแม่นี่ ไปรุ่นเอาครับไปรุ่นเอาว่าติดบ่ติดเนาะ
ครับผม
คันบ่ขึ้นดีก็ติดทันตัวเนาะ
ครับโอ้ยงวดนี้มันติดอยู่แล้วครับ
จักบาทครับแม่นี่
36,000ครับ ครับ
36,000พี่น้อง36,000ผ้าเบิ่งมื้อนี้ มีตัวใดมักตัวใดถูกใจ
ครับ
ถูกตาถูกราคาก็ทักมานะครับเนาะ
ครับมื่อนั้นเขาขึ้นรถแล้วครับมันเขาจองกันแล้วครับ
หมูนี่เตรียมส่ง
ครับเตรียม
หมูอยู่ในคอกก็เตรียมส่งครับ
ครับผม
อ๋อเอาครับเตรียมส่งหลายตัวครับมื้อนี้
ตัวนี้ก็เตรียมส่งแล้วครับนี่
ตัวนี้ก็เตรียมส่งครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เตรียมส่งแตะเช้านี้มานี่แตกตัวแล้วครับแตะเช้านี้มา
นี่โตแล้วครับ
สี่ตัว
ครับ
สี่ตัวแตะเช้านี้มานะครับเนาะ
เตรียมส่งครับก็ส่ง
อ่ะครับ
ครับ
บัดนี้ก็สิพามาเบิ่ง เพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายหัวอาหารนะครับนี่ครับรูปนี่ตานี่นะครับนี่
ครับผม
มาใหม่ ครับนี่ครับ หัวอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปชนิดเม็ดโอ้สำหรับโคเนื้อโคขุน
ครับ
นี่ครับ ตา งัว
ครับผม
ตางัวครับนี่
ครับผม
ชวนฟีด ซื้อเพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ครับนี่ ชวนฟีดนี่ครับ กระสอบละจักบาทครับเนี่ย
280ครับ
กระสอบละ 280 คันบ่อยากได้หัวอาหารก็มาเอาข้าวโพดบดจะได้เนาะ
ครับมารับเองครับ ข้าวโพดบด
ข้าวโพดบดนี่
สอบละ55 บาทครับ
ขอไปหา15 บาท
ครับ
พี่น้องสามารถเอารถมาเองเลยเนาะ
ครับผม
ครับเป็นตัวแทนจำหน่ายหัวอาหารสัตว์แล้วก็มีข้าวโพดบดเนาะครับเนาะ
ครับ
อยากได้สนใจ ว่าสิเป็นหัวอาหารหรือสิเป็นงัวเขามาเบิ่งเอาครับผ่านไปผ่านมาครับ เส้นทางกะว่าปี ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับเส้นทางนี้นะครับเนาะจากว่าปีไปร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ดมาว่าปีนี้ครับเนาะ
นี่ครับ โครงสร้างผู้ได้สร้างรับเหมา
บัดนี้
โครงสร้างแบบนี้
ประกาศหาสร้างรับเหมาครับบัดนี้ผู้ใดมีลูกมีหลาน เป็นช่างเป็นนายช่างนะครับนี่เนี่ยคนเฮ็ดต่อจากนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ด ไอ้ฟาร์มออกจากนี้ต่อไปทางนี้นะครับนี่ต่อทางนี้ครับนี่ กับประกาศหาสร้างอยู่นะครับเนาะสร้างกะ ท่านได้เห็นเบิ่งอยู่กะโทรมา ติดต่อเอาเนาะครับเนาะ ราคาเท่าไรนั่นก็จะค่อยตกลงกันเอาว่าสิสร้างยังไงเนี่ยนะครับเนาะ เอาครับคลิปนี้ด้านนี้ครับนี่อันนั้นทั่วพาพี่น้องมาเบิ่งว่าอยู่ ฟาร์มเพชรน้ำหนึ่งอำเภอวาปีนะครับเนาะ อู้ต้นผักกามไหม พี่น้องมาซื้องัวกับมาเอาผักกามไป
ขั้น
ขั้นสมเด้อครับนี่ ดองไว้ครับนี่กินกับป่นกุ้งโอ้สุดยอดครับนี่ผักกามขาวอักลากอยู่ครับ เอาครับคลิปนี้แล้วนี่ก็สิปิดคลิปอยู่นี่นะครับเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ